สาวุธันตังคลีเมฆรังอุทิตโคอราสาเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวันโทตตาเตชะสาวา,ต,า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 วตุเตชัยมามาลานิมาราติเรกามาพิโยนจิตาสาราติงโคน ปัณนารวกรมาขามาธาทายางขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมัน ทาวันคิดจากกมสเนวสุทารุนานตังเมตตบุเสกนาจิตตวามุนิโทตันเตชะสัมภวะตุเตชยังคารานิโอขีตขาดคามติหาสุทารุนานตัง วันติโยชนะปางคุริมะลาวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตตมุนินโทตันเตชะสภาวตุเตชะยมังคาลานิกตวานาการธรรมวทารังอิวะคัม จายทวงทวัจจนางจนก,กายามาเชสันเตนโสมวิธินาชิตตมุนินโทตันเตปวัตุเตชยามังคลานิสัตวิหายามาติศาสจก,กวาทเกตุงทาพิโรพิตามานังอติอันทะพูทางปัน ปะทีปัจจาริโตจิตตวามุนินโทตันเตชสะสะภาวะตุเตชะยำกาลานินันโทปนันทัพุชากังวิพูนมหิติงปวดเตนะเทระพุช,ชเคณธรรมปยันโตอ,อีโตปะเทสวิธินาจิตตวัน ตตันเตชะสามภาวตุเตชะยำคาลานิทักคาหาเทธิพุชฌาเคานาสุทาน พระมังวิโสทิชุติเมียนทิภากาพิธานังยานคาเทนาวิธินาชิตาวามุนินโทตันชาสาภาวตุเตชัยยมังคาลานิเอปิพุทธชัยยมังคาลาอัตทางโยวาจโนทินาทิเนสาร มาตาเทหิตาวานะเนกวิวิธานิจุปาทาวานิโมขังอธิขามัยยานรสปัญโยน